จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวไทยนะคะ คาดว่าจะพัฒนากลายเป็นพายุดีเปรสชันวันไหนคลิปนี้มีคำตอบค่ะ และพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ จากแบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้จำลองวันมาว่าน่าจะเกิดพายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ตอนล่าง ทิศทางก็ตามลูกศรที่บอกไปเลย ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ระบุวันมาว่าน่าจะเกิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อนๆชาวใต้ก็เตรียมตัวรับมือค่ะพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนยอดดอยและยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระมัดระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วย สำหรับอ่าวไทยและภาคใต้มีคลื่นกระแสลมตะวันออกเข้าปกคลุม ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนกลางมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะนี้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่สะสมไว้ด้วย ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้นะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศไทยตอนบนมีลมอ่อน ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบหก องศาเซลเซียสจ้ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า กี้ปักหมุดเพิ่มเติมให้กับบ้านโป่งนะคะ คุณสวรส บ้านโป่งวันนี้ไม่มีโอกาสฝนตกเลยค่ะ อุณหภูมิช่วงเช้า ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ช่วงกลางวัน สามสิบสาม องศาเซลเซียส แล้วก็ช่วงเย็นประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้มีโอกาสฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่ายโมง ปริมาณน้ำฝน ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร และตกอีกทีตอน สี่ทุ่มปริมาณน้ำฝน ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร ถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้า อุณหภูมิโดยรวมของภาคกลางนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรจ้ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมาก และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรจ้ะ กรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้านะคะ กิบปักหมุดเพิ่มเติมให้คุณสวรสที่ฝั่งธนนะคะ ธนบุรีวันนี้มีโอกาสฝนตกตอน สิบโมงเช้า ปริมาณน้ำฝน ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร อาจจะไม่ตกเลย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส และช่วงเย็นอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ แต่วันพรุ่งนี้มีโอกาสฝนตกที่เวลาเที่ยงไปจนถึงบ่ายสอง ปริมาณน้ำฝนวัดได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม มิลลิเมตร ถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้าและตกอีกทีตอนหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่มนะคะ ปักหมุดเพิ่มเติมให้กับสมุทรปราการคุณพัชนีค่ะ วันนี้มีโอกาสฝนตก สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง ตกอีกทีบ่ายโมง และตกอีกทีบ่ายสามโมงนะคะ ปริมาณน้ำฝน ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ถือว่าเป็นฝนเล็กน้อย และวันพรุ่งนี้ค่ะ คุณพัชนีจะมีฝนเวลา สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง ปริมาณน้ำฝน สองจุดแปด มิลลิเมตร ถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยจ้ะ ตกอีกทีบ่ายสาม และตกอีกทีห้าโมงเย็นไปจนถึงสองทุ่มค่ะ ปริมาณน้ำฝน หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร ถือว่าเป็นฝนเล็กน้อยนะจ๊ะ อุณหภูมิโดยรวมของกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ จบข่าวคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย